ถ้าพูดถึง Impact Arena เมืองทองธานี เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้วยอีเวนต์มากมายต่างๆที่จัดขึ้นที่นี่ กับเชื่อว่าปีหนึ่งอย่างน้อย เราต้องมีโอกาสมาเยือนที่นี่สักครั้งหนึ่ง ส่วนตัวก็เป็นสายคอนค่ะ ก่อนโควิดเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตที่นี่ค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ
I couldn't get much higher. Must be reaching fire. เขาคนนั้นก็รอแต่ผมเองแต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่ เขาคนนั้นเห็นมารออยู่ตอนเย็น
แต่ละคอนเสิร์ตก็เลิกดึกดึก บางทีเราก็แอบมีดื่มบ้างนะคะ จะขับรถขับราก็ไม่สะดวก บางครั้งไม่ได้เอารถมา เจอปัญหาเรียกรถยากรถหมด ที่พักที่ใกล้สถานที่จัดงานจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับกราฟค่ะ วันนี้เลยมารีวิวโรงแรมที่ใช้บริการบ่อยมากๆ เพราะสะดวกสบายและอยู่ใกล้กับ Impact เลยค่ะ ไปชมห้องพักพร้อมๆกันเลยจ้า
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในที่โรงแรมนะครับของ Novotel Impact Arena นะครับเดี๋ยว เรามาดูสภาพห้องภายในกันว่าเป็นยังไง เข้ามาก็จะเจอกระจกนะครับ แล้วก็เดินออกมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ นี่ก็ตามมาตรฐานทั่วไปของโรงแรม Novotel นะครับประมาณนี้เสื้อ แล้วก็มีหมอนเพิ่มให้ นี่ก็เป็นตู้เก็บ ของมีเซฟ แล้วก็ทางเลื่อน ล็อกเกอร์ คุณไม่ชอบรกแล้วก็ ตู้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นห้อง ประมาณนี้ครับส้วม นี่คือส้วมนะครับ ก็ชักโครกนะครับ มาตรฐานมีที่ฉีดก้นให้ด้วยห้องนี้ ครับ ต่อครับอ่างล้างหน้า จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ก็จะเป็นแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ทำไมถึงเปียกคะนั่น
เราผม เอาผมล้างมือเมื่อกี้แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำเป็นแบบโชว์วิวเซ็กซี่
<laughs>
แต่ไม่มีอ่างนะครับ
ถ้าใครเขินก็มีมาก
มีม่านไฟฟ้าให้นะครับ กดลงได้เนี่ย ปึ๊บลงเลยนะครับ แล้วก็หยุดกลับไปประมาณนี้ครับ ตรามาต่อตามมาต่อ ก็ปิดประตูจะเป็นแบบนี้ครับ บานพับนะ ที่ปรับแอร์ แล้วก็ห้องนอนเป็นเตียงคู่นะครับ
King size นะคะ
การตกแต่งก็ตามมาตรฐานของโนโวเทลเนอะมันเป็นโรงแรม ที่เหมาะกับ การมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟ นะครับ แล้วก็มินิบาร์ก็ทั่วไปเลย ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษ เวอร์วังอลังการแบบ หูฉลามอะไรไม่มี มีแค่ทั่วไปครับ มีเบียร์มีอะไรนะครับ สามารถทานได้ แต่ไม่ฟรีนะครับ แล้วก็ที่นั่งแล้วก็มี welcome food
ค่ะเราเป็นสมาชิก
นะครับ
Accor นะคะ
ใช่จะมี welcome food ให้
เหมาะกับใครคะโรงแรมนี้
เหมาะกับคนที่มาพักผ่อน หรือเปล่าไม่ใช่คนที่มาทำธุรกิจนะ มาเดินทางมาดูงานแบบมา
ที่ Impact
อิมแพคอะไรเงี้ยครับ เป็นงานจัดแสดงสินค้าไม่ได้แบบเน้นท่องเที่ยวหรือหรูหราอะไรมากมาย เพราะว่าพื้นที่เขาจะจำกัดนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก Facility ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายครับ
ค่ะเดี๋ยวเปิดวิวให้คุณผู้ชมดูชั้น
แต่ว่า เน้นความสะดวกสบายในการเดินทาง
9 หน่อย
มาชมงานมหกรรมนะครับ
ถ้าเป็นชั้น 9 ก็วิวประมาณนี้นะ
ใช่ครับ ก็จะติดหลังคาอย่างเงี้ยครับ เห็นได้ชัดเลยเป็นโรงรถ
แต่เห็นทะเลสาบอยู่ลิบๆตรงนู้น
ใช่ใช่เห็นทะเลสาบด้วยตรงนั้นอาหารอร่อยนะครับ ไปทานได้วันก่อนเคยไปทานมารอบนึงละ ก็วันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย